การฝึกสติหรือฝึกสมาธินะคะ ต้องอาศัยเวลาพอสมควรค่ะ บางท่านนะคะ ฝึกฝึกไปยังไม่เท่าไหร่ แล้วก็บอกว่าไม่เห็นจะเกิดอะไรขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยก็เข้าใจนะคะ การกระทำอะไรให้มันต่อเนื่องได้เนี่ย มันก็จะต้องเห็นผลด้วยนะคะ มันจะได้มีกำลังใจค่ะ ที่จะเดินทางนั้นต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าคุณฝึกสติในระหว่างวันแล้วเนี่ย มันอาจจะยังไม่เพียงพอนะคะ เพราะว่าในระหว่างวันเนี่ยมีสิ่งอื่นที่เข้ามารบกวนจิตใจที่เข้ามาดึงความสนใจของคุณ บางทีในระหว่างวันเนี่ยคุณแทบจะไม่ได้เอาสติกลับมารู้เนื้อรู้ตัวเลยด้วยซ้ำใช่ไหมคะ มันก็เลยเป็นที่มานะคะว่าทำไมพวกนักปฏิบัติ หรือคนที่พยายามที่จะฝึกปฏิบัติสติสมาธิต่างๆเนี่ยนะคะ จะต้องไปเข้าสถานปฏิบัติธรรมค่ะ ไม่จำเป็นนะคะว่าคุณจะต้องมีความทุกข์คุณถึงจะไปสถานปฏิบัติธรรม มีคนมากมายที่ต้องการพัฒนาตัวเองนะคะ ที่ไปสถานปฏิบัติธรรม และคนไทยเนี่ยก็โชคดีมากๆเลยนะคะ ที่มีวัดอยู่ข้างบ้าน มีสถานปฏิบัติธรรมเป็นร้อยๆเต็มประเทศเลยนะคะ ระยะก็เคยไปมาหลายที่ แล้วก็ไปเจอนักปฏิบัติที่มาจากต่างประเทศนะคะ ต้องข้ามน้ำข้ามทะเลเลยนะคะ เพื่อที่จะมาปฏิบัติธรรมในบ้านเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยู่ในประเทศไทยแล้วโชคดีแล้วนะคะ คุณลองหาเวลาค่ะ ลองหาเวลาเพื่อไปเข้าสถานปฏิบัติธรรม ลองไปปฏิบัติอย่างต่อเนื่องดู แบบที่ไม่มีสิ่งอื่นรบกวนนะคะ แบบที่คุณสามารถตั้งอกตั้งใจ พิจารณาการปฏิบัติได้ระหว่างวันต่อเนื่องตลอดทั้งวัน เป็นเวลา 3 ถึงวัน 5 วัน 10 วัน 7 วันแล้วแต่คอร์สของแต่ละที่นะคะ คุณลองเข้าไปเลือกดูเลยค่ะ คุณชอบที่ไหนไปที่นั่นเลยค่ะ แต่ก็มีที่หนึ่งนะคะ ที่เนี่ยไปมาต่อเนื่องใน 10 ปีให้หลังนี้ แล้วก็ชอบมากเลย ถ้าคุณไม่ชอบการปฏิบัติแบบนั่งสมาธินานๆ อย่างนี้นะคะ ก็จะเหมาะมากเลย เพราะว่าการปฏิบัติแนวเซนนะคะ ของหมู่บ้านพลัมประเทศไทยเนี่ย จะไม่ค่อยมีนั่งนานๆ แต่จะเป็นการฝึกสติในการใช้ชีวิตประจำวันในทุกๆวันมากกว่านะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปที่จะมาแนะนำหมู่บ้านพลัมให้เพื่อนๆรู้จักกันนะคะ ถ้าสนใจก็สามารถสมัครไปปฏิบัติได้เลย เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาแนะนำค่ะ